ทุกคนครับผมมีเรื่อง ที่จะมาคุยให้ฟังว่าเรื่องเครื่องกรองน้ำเนี่ยครับพอดี ผมว่าจะเอาเครื่องกรองน้ำไปเปลี่ยนก็เลยไปเช็คราคา เปลี่ยนตัวกรองทั้ง5ตัวนะฮะคือรุ่นนี้จะเป็นตัวกรอง5ขั้นตอนนะฮะ ราคาตัวเปลี่ยนทั้ง5ลูกเนี่ยทั้งหมดอ่ะเมื่อวาน ที่ไปเช็คมานะฮะ 2,800 บาทนะฮะ 2,800 บาทผมก็รู้สึกว่ามันก็แพงอยู่นะ ผมก็เลยมา search ดูในเน็ตนะฮะพอผมมา search ดูในเน็ตนะครับผมตัดสินใจได้ทันทีเลยนะฮะเมื่อวานนี้ ผม search ดูในเน็ตนะครับ จะมีตัวละ 1,200 1,300 ก็มีนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย ผมตัดสินใจได้เลยว่าผมไม่เปลี่ยนครับผมตัดสินใจซื้อใหม่เลยครับก็คือว่า ถ้าเราเปลี่ยน5ตัว5ลูกเนี่ยตัวกรองเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 2,800 บาทนะฮะ 2,800 บาทและถ้าซื้อใหม่ยี่ห้อนี้นะฮะก็อยู่ที่ประมาณ 3,200 ถึง 4,000 กว่าบาทแล้วแต่ร้านครับผมตรงนี้ แต่ ถ้าเปลี่ยนแค่ ตัวกรองเนี่ยก็จะอยู่ 2,800 บาทอย่างที่แจ้งไปแล้วพอเรามา search ดูในเน็ตเนี่ยเราตัดสินใจได้ง่ายขึ้นเลยว่า เราซื้อตัวใหม่ทั้งตัวเนี่ยราคา1,000 กว่าบาทจะดีกว่านะครับเราจะได้ใหม่ทั้งชุดเลยแล้วก็ เราเปลี่ยนปีละตัวก็ยังได้ถูกกว่านะครับถ้าเราเปลี่ยนตัวนี้ปีหนึ่ง 2,000 3,000 เนี่ย กับเปลี่ยนปีละ1,000 กว่าเนี่ยอันไหนจะคุ้มกว่ากันนะครับผมตัดสินใจเลยว่าผมตัดสินใจซื้อใหม่แต่ซื้อในราคาที่ต่ำกว่าครับผมมองว่าได้คุ้มกว่าแต่เพื่อนๆคิดว่ามันจะมีผลเสียผลดียังไง แตกต่างกันยังไงนะฮะก็คอมเมนต์ได้ครับผม มาคุยกันเรื่องเครื่องกรองน้ำครับวันนี้สวัสดีครับ